ใจได้รับจดหมายเขียนจากไกลฝั่งไทยถึงสาว ฝากมากับมือหางยาว คนจดหมายละกินใจสาวลาว พาใจกลับคืน
ลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้อง
ไอ้เพลงไหนสนใจอยากเอาไปก็เอาไปฟังเป็นนักร้องนะครับ
คอนสาย การดำเนินโครงการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีลอยกระทง ประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้เยาวชนประชาชนเห็นคุณค่าและความสำคัญของประเพณีไทย สอง เพื่อส่งเสริมและร่วมอนุรักษ์ประเพณีลอยกระทงให้คงอยู่สืบไป สาม เพื่อให้ประเพณีและวัฒนธรรมไทยมีส่วนช่วยพัฒนาจิตใจและสังคมในท้องถิ่น สี่ เพื่อให้หน่วยงานในการจัดกิจกรรมงานประเพณีท้องถิ่น ห้า เพื่อเป็นการเผย
ลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสอง
ลอยน้ำได้นะคะ ตรงนี้วัดยังไง เรามีตลับเมตรให้นะคะ ไม่ใช่ให้คณะกรรมการมากะเอาด้านหน้านะคะ
อ้ายเน้นถ่ายวิดีโอไหม
เรามีเครื่องวัดให้นะคะว่า
เป็นแบบวิทยาศาสตร์
ใช่ค่ะจับ
ไม่ได้แบบสายตา
ใช่จับต้องได้นะคะไม่ใช่กะประมาณนะคะ
จะเก็บ จะเก็บภาพนิ่งซอย ช่วงเวลาสำคัญอยู่
อ่าหลักเกณฑ์ที่สองนะคะ ตรงนี้เราจะแบ่งทั้งหมดหนึ่งร้อยคะแนนนะคะ
โอ้คะแนนเต็มหนึ่งร้อยคะแนน
ใช่ค่ะ แบ่งออกไปด้วยหนึ่งความคิดสร้างสรรค์รูปทรงต่างๆนะคะสามสิบคะแนนนะคะ อันที่สอง
ความประณีตสวยงาม
ร้อง ค่ะ
ครับความประณีตสวยงามอีกสามสิบคะแนนครับ
อ่ะอันดับที่สามทำมาจากวัสดุธรรมชาตินะคะ ตัวนี้ ยี่สิบ คะแนนค่ะ
ครับและสุดท้ายนะ
Sure. อายิ้มหน่อยค่ะนางรำค่ะ Sure.
นักแสดงยิ้มหวานๆให้กับท่านผู้ชมสักหนึ่งรอบครับ ปรบมือให้กับรอยยิ้มของนักแสดงบนเวทีอีกครั้งหนึ่งครับ
ห้องสู่ห้องเอาใจซอยเพิ่น แม่ใคร หัวใจพี่มอบแด่นางกุหลาบสีแดงมันรักวาเลนไทน์ดวงจิตของคุณครับดวงจิตของพี่สบายคุณเป็นกระต่ายไหมจันก็อยากคุณครับตอบเมื่อไรที่พ้นเมื่อไรที่พ้นต้องจำบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนา กระต่ายยังปรารถนาวันไหนจันทราจะหล่นลงพื้นดิน ไม่สิ้นชีวิตขอคอย
โรงเรียนกู่แก้ววิทยา สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบหก สามสิบแปด ความสามารถพิเศษ ฟ้อนรำ ผู้ประกวดหมายเลขสอง
นางสาวกฎชกรแสนสุข ชื่อเล่นน้องดรีมครับ อายุ สิบเจ็ด ปี ภูมิลำเนาบ้านเลขที่ สิบเอ็ด หมู่ สิบ บ้านคำแคน การศึกษา ประกาศนียบัตรวิชาชีพ การบัญชี วิทยาลัยเทคโนโลยี โปลีเทคนิค สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบแปด สามสิบสอง ความสามารถพิเศษร้องเพลงคืนใจให้กันครับ
ผู้ประกวดหมายเลขสาม นางสาวจุธามาศอดกลั้น ชื่อเล่นน้องอิ่ม อายุ สิบหก ปี ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ ยี่สิบแปด หมู่ เจ็ด บ้านหนองช้างขาว การศึกษา ประกาศนียบัตรวิชาชีพ การบัญชี วิทยาลัยการอาชีพหนองหาน สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบแปด ความสามารถพิเศษ ร้องเพลงฮักลาที่ผาแต้ม
ผู้เข้าประกวดหมายเลขสี่นางสาวบุษยานีโพทอง ชื่อเล่นน้องโบครับ อายุ ยี่สิบ ปี ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ สองร้อยหนึ่ง หมู่ สิบห้า บ้านคอนสาย การศึกษาระดับปวส การบัญชี วิทยาลัยการอาชีพหนองหาน สัดส่วน สามสิบหก สามสิบสาม สามสิบแปด ความสามารถพิเศษร้องเพลงเกี่ยวข้าวดอรอแฟนครับ
ผู้ประกวดหมายเลขห้า นางสาวเจษฎาพรบุญสิทธิ์ ชื่อเล่นน้องนิด อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ เก้าสิบสอง หมู่ สิบห้า บ้านคอนสาย การศึกษา มัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนหนองหานวิทยา สัดส่วน สามสิบสอง ยี่สิบห้า สามสิบสี่ ความสามารถพิเศษฟ้อนรำ
และผู้เข้าประกวด หมายเลขสุดท้ายหมายเลขหก นางรำไพเบิกบานดี ชื่อเล่นชื่อน้องแอ๋วครับ อายุ ยี่สิบ ปี ฝากธนาคารไว้อีก สามสิบหก ปี ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ สองร้อยเจ็ด บ้านม่วง ตำบลคอนสาย อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี การศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ความสามารถพิเศษคือร้องเพลงครับ เจ้าของสัดส่วน สามสิบแปด สามสิบสอง สามสิบห้า ครับ
นี่คือทั้งหกหมายเลขนะคะสำหรับสาวงามผู้เข้าประกวดนะคะ เรียนเชิญสาวงามทั้งหกท่านนะคะบริเวณตรงกลางเวทีได้เลยค่ะ
เชิญสาวงามทั้งหกท่านครับ ตรงกลางเวทีครับ
วันนี้ถือว่าเป็นน้องหมดนะคะวันนี้ เราจะเอาอายุฝากธนาคารไว้นะคะเราไม่ผิดกติกานะคะอายุ สิบสี่ ปีขึ้นไปนะคะเรียนเชิญทีมงานเทศบาลนะคะขึ้นมา
ส่วนตัวหนูคิดว่านางนพมาศ มีความสัมพันธ์กับวันลอยกระทงเป็นอย่างมากค่ะ เพราะว่านางนพมาศ เป็น
ใจเย็นๆลูกไม่เป็นไรค่ะ คำถามอีกครั้งไหมคะ ค่ะ น้องขอทวนคำถามอีกรอบนะคะ นางนพมาศนะคะ มีส่วนช่วยในการส่งเสริมประเพณีลอยกระทงอย่างไรคะถ้าสมมติว่าหนูเป็นนางนพมาศหนูจะส่งเสริมยังไงคะ
ถ้าหนูได้เป็นนางนพมาศ ตอนนี้หนูเป็นนางนพมาศ หนูจะเป็นปากเสียงให้พี่น้องมาร่วมประเพณีลอยกระทง และมาร่วมสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามนี้ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับสาวงามนะคะ คุณจะมีส่วนช่วยในการอนุรักษ์ประเพณีลอยกระทงอย่างไรอีกครั้งนะคะ คุณจะมีส่วนช่วยในการอนุรักษ์ประเพณีกระทงอย่างไรค่ะเชิญค่ะ
คุณสำหรับคำถามค่ะ น้องนี้คิดว่า ในปัจจุบันช่วงนี้มีโซเชียล น้องนี้ก็จะประชาประชาสัมพันธ์ให้กับ Facebook หรือ TikTok หรือ Instagram เพื่อให้ทุกๆท่านช่วยกันรักษาและอนุรักษ์ประเพณีลอยกระทง และมางานในค่ำคืนนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องนิดหน่อยนะคะในการตอบคำถามหมายเลขที่หนึ่งนะคะหลังจากนี้นะคะเดี๋ยวเราจะให้น้องนิดหน่อยนะคะนั่ง
ฟังก่อนท่านทั้งหลายฟังบรรยายเป็นคำกลอนพิธี เวียนโคจรมาสมพรก่อนมงคลมา สมพรก่อนมงคล วันนี้เป็นวันดีวันสุขสี มีคงคน บายสี ผ่านมงคล เตรียมมากล้นเหลือคณะเตรียมมากล้นเหลือคณะ
เสียงปรบมือต้อนรับน้องนิดบนเวทีนางงามครับ
อันนี้เป็นนางงามอีกหมายเลขนะคะ หมู่สิบห้าส่งเข้าประกวดนะคะ หมู่สิบห้าส่งสองหมายเลขเลยนะคะ ปีนี้
โอ้โอ้ โอ้ โอ้
แม่จิ๊บ
โอ้ยละน้อ โอ้ ละฟ้าเอ้ย ฟ้าสีแลแล หอมดอกแค่ยามคำคัน เออ ละฟ้าอำพังตะเวนตกคำคอ น้องลอยเล่น แม่นวังเวินเอ้ย แม่นวังเวินพอ พอแม่ โอ้ ยละนา
หมายเลขหกนะครับ นางรำไพเบิกบานดี ชื่อเล่นน้องแอลนะครับ
อายุ ยี่สิบ ปีใช่ไหมคะพี่โอ
อายุ ยี่สิบ ปี ฝากไว้ธนาคารอีกไม่บอกนะครับ <laughs> เอาละครับ นางงามคนสุดท้ายขึ้นบนเวที
ทำงาน เป็นผู้ช่วยแพทย์แผนไทยอยู่ที่โรงพยาบาลกู่แก้วค่ะ ฝากแรงเชียร์แรงใจด้วยนะคะ
เอาวันนี้น้องแอลจะมาโชว์ความสามารถพิเศษอะไรคะได้ที่เหรอเด้มื่อนี้ได้ที่แล้วค่ะ อ่ะน้องแอลจะมาโชว์ความสามารถพิเศษอะไรคะ
จะมาร้องเพลงค่ะ
โอเคค่ะ ขออนุญาตมอบเวทีให้กับน้องแอลค่ะ มาด้วยความสามารถพิเศษร้องเพลงเสียงจากสาวลาวค่ะ
ดีใจได้รับจดหมายเขียนจากไกลฝั่งไทยถึงสาว ฝากมากับเมือหางยาว คนจดหมายละกินใจสาวลาวคิดฮอดแต่
ตอนนี้น้องโบได้เลือกซองคำถามมาแล้ว คำถาม
ในคำถามหมายเลขสี่ค่ะ
ที่ คำถามหมายเลขสี่นะครับถามว่า
คุณได้อะไรจากการประกวดนางนพมาศ อีกครั้งนะคะ คุณได้อะไรจากการประกวดนางนพมาศค่ะ
พร้อมแล้วเชิญน้องโบครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ น้องโบคิดว่าสิ่งที่ได้จากการประกวดนางนพมาศนะคะ คือได้เห็นทุกคนนะคะ มารวมตัวกันเอ่ออนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมนะคะ ได้มาลอยกระทงร่วมกัน แล้วก็ได้มามีส่วนร่วมในการชมลูกๆหลานๆของบ้านเราในการประกวดนางนพมาศค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เสียงปรบมือให้กับน้องโบหมายเลขสี่ครับ
ค่ะน้องโบนะคะภูมิลำเนา
จากหมู่สิบห้าบ้านคอนสายส่งเข้าประกวดครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราคมเมื่อตอนลมหนาวมองเห็นเขาเบาสุขเรื่องสีทองไอายเคยให้สัญญาจะมาเกี่ยวข้าวกับน้องหอดเดือนสิบสองลมล่องคอยจ้องมองทางใครเขาควงแขนมีแฟนสุขสมตามกลางใจลมมีคู่เคียงข้าง แต่น้องต้องยืนเดียวได้ข้างกายมีแค่ต่อฟางอยากรู้ใจคนเสียจังเป็นยังบ่จำสัญญา สัญญาอยู่นะปีนั้น สัญญาอยู่นะปีนั้นเฮาคุยกันอยู่ข้างคนคอยไอายสาบานคำหวานใจจอยหลงคอยคิดน้ำพอแต่ดอกหน้าแล้ว รถสองแถวพาอายไก่ห่าง บอกว่าไปหางานรับจ้าง เสร็จแล้วสิอวยขึ้นน้องมายืนซ่อมซอเกี่ยวเขาดอร้ายกลางทง เกี่ยวเขาห้องไอก็ยังบ่คงลงจุยอยู่บันได คิดไปพอคำคนลือคมเกี้ยวบาดมือเจ็บจนมี
เลขสามจากบ้านหนองช้างคาวหมู่เจ็ด ขอความอนุเคราะห์พ่อพ่อแม่แม่ส่งกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
วันนี้น้องอ้ำจะมาแสดงความสามารถพิเศษอะไรคะ
ร้องเพลงค่ะ
อ่าเป็นอ่าประกอบเพลงนะคะเดี๋ยวทีมงานค่ะเดี๋ยวขออนุญาตมอบเวทีให้กับน้องอ้ำนะคะน้องอ้ำจะมาโชว์ความสามารถพิเศษร้องเพลงนะคะ ขออนุญาตคนละครึ่งเพลงนะคะเดี๋ยวมันจะดึกไปเนาะถ้าเต็มเพลงนะคะ ที่ผาแต้มค่ะ
แส งตะเวนจ้าน้องยืนกลั้นน้ำตาหลบเงา รับมือไม่สุดเหงา หาเขาบอกคือเก่าแล้ว อายควงเขามายืนแอกท่าถ่ายรูปหวานแววน้องลอยเบิดใจย่านบ่เหลือแนวเหมือนอายนั้นมา พาแต้มบอกลาห่าง กัน อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามวิวงามงามเมื่อนี้เปื้อนน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำคงมันเววา สาวคงเทียมมือนี้คนรักรา ยืนถึงผาเบิดแหงลาลอย มีไม่จอยบ่สมรอของท่า คำสัญญาบ่มีความหมายจากหน่อยไผว่าสิฮักดังภาพเขียนสีบ่ลบหอย ตัวให้คอย ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ การลอยกระทงคือการขอขมาพระแม่คงคาค่ะ เราสามารถอ ขอขมาพระแม่คงคาได้โดย การไม่ทำกระทงก็ได้ค่ะ แค่ขอขมาพระแม่คงคา และยังช่วยลดมลภาวะ ในน้ำได้อีกด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องอ้ำค่ะสำหรับการตอบคำถามนะคะ เดี๋ยวจะให้น้อง
ได้รับตำแหน่งนางนพมาศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปครอง ส่วนที่เหลือก็จะ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองเอ้ยอันดับที่หนึ่งครับ ขออภัย
ขออนุญาตประกาศรางวัลที่ทุกท่านรอคอยนะคะ รางวัลชนะเลิศ การประกวดนางนพมาศงานลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่หมายเลข
หมายเลข
หมายเลขอะไรคะ หนึ่งหรือห้าคะ หนึ่งหรือห้าคะหมายเลข
หมายเล ข
หมายเลขหนึ่งค่ะ
หมายเลขหนึ่งครับ ขอแสดงความยินดีกับนางสาวจิราพรอิ่มวงครับ ชื่อเล่นน้องนิดนะครับ จากหมู่หนึ่งบ้านโนนถั่วดินส่งเข้าประกวดครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ สามารถคว้ารางวัล นางนพมาศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของทางเทศบาลตำบลคอนสายไปครองได้ครับ
ลำดับต่อไปนะคะ ขออนุญาตกราบเรียน
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจะได้รับเงินรางวัล หกพัน บาท ได้รับมงกุฎ สายสะพายพร้อมทั้งถ้วยเกียรติยศด้วยนะครับ ที่หนึ่งนะครับ รางวัลที่หนึ่ง
เงินรางวัล เจ็ดพัน บาทนะคะ ได้รับมงกุฎสายสะพายนะคะ แล้วก็ถ้วยเกียรติยศนะคะ อ๋อ หมู่สามใช่ไหมคะ อ่ะ โอเคค่ะ ขออภัยนะคะ หมายเลขห้านะคะ เป็นหมู่สามส่งเข้าประกวดนะคะ ท่านสทวันเพ็ญนะคะ เป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ
และนี่ก็คือโฉมงามของสาวงามของเรานะครับ อย่างที่ผมได้นำเรียนไปแล้วนะครับว่าตำแหน่งที่หนึ่งมีได้แค่คนเดียว นะครับ แต่ว่าสาวงามทั้งหก หกท่านที่อยู่บนเวทีนี้นะครับ เป็นสาวงามที่คว้ารางวัลที่หนึ่งในใจของผู้ชม ในใจของทุกๆท่านไปครองเช่นเดียวกันครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับนางนพมาศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับน้องจิราพรอิ่มวงครับ